สูดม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  สูดม สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PloyNoy Channel ค่ะพลอยก็จะมาพูดถึงเรื่องงานมารุยะ 33 ที่ผ่านมานะ ซึ่งพลอยไปมาก็ไปกับเพื่อนนะคะธีมนี้ที่เราไปก็คือธีมมาริน แน่นอนก็ต้องมีแบบ มารินหลายๆเวอร์ คือตอนแรกอะเราก็คุยกันว่าจะคอสอะไรไปดี คือมันคิดยากมากเว้ยเวลาออกงานอะ get ว่า แบบ เฮ้ยเราไม่รู้จะคอสอะไรไปดีตึ๊ดๆใช่ไหมนี่ก็เลยตัดสินใจว่า เอ๊ะ หรือเราจะคอสมารินดี ซึ่งก็เอามารินคนละเวอร์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย คลิปนี้อาจจะแบบน้อยนิดหนึ่งเพราะว่าตอนไปอ่ะคือมันลำบากมาก คือเราต้องถือกระเป๋าถือของที่แบบเราขนไปอ่ะ คือพลอยก็จะแบบให้ดูนะคะบรรยากาศงาน ไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะกำลังไปงานคอส <laughs> นี่นะคะแก๊งมาริน อันนี้มารินสุขุตันนะคะพยาบาล อันนี้มารินเวอร์หลัก นี่นะคะก็กำลังเดินทาง ก็คือตอนแต่งหน้ามันวุ่นวายมาก นี่เพิ่ง จะออกตอนเที่ยงเอง งานมันเริ่มเที่ยงถึง 2 ทุ่มมั้ง นี่ก็เลย ถ่ายรูปไว้ ก็คือตอนนี้แบบ ถือของเยอะมาก คือแต่งชุดไปบางส่วนแล้วนะคะ ก็แบบว่าจะไปแต่งต่อที่งานเนาะ คือแบบร้อนมากตอนนี้ ร้อนนิดนึง <laughs> ถึงยูเนียนมอลล์นะคะ แล้วก็ลงไปชั้นล่าง แล้วก็ไปที่ ลงไป MRT แล้วก็นั่ง MRT ต่อไปนะ ต่อไป สามย่านมิตรทาวน์นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็จะกำลังจะนั่ง MRT ไปสามย่านเนาะ แล้วเราก็แบบตรงไปเลยที่สามย่านมิตรทาวน์ชั้น 5 ตอนนี้ก็คือถึงสามย่านมิตรทาวน์นะ คือแบบ ข้างหน้าคือแบบ เฮ้ยเจ๋งอะไรก็ไม่รู้ เท่ว่ะ มีแบบให้ถ่ายรูป สวย แล้วก็ถึงในงานแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะไปแบบเดินเล่นถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ นี่ก็คือมารินคนละเวอร์นี่เลยเวอร์ริสุเวอร์ชิซุโคตันพยาบาลนะคะเวอร์หลัก ก็ตอนนี้ก็คือจะถ่ายบรรยากาศงานแล้วก็จะไปซื้อของอะไรอย่างนี้นะคะงั้นก็ รอชมกันเลย นี่ค่ะก็ซื้อเตกิให้เพื่อนนะคะ <laughs> ไปไหนต่อนะ ถ่ายรูปเหรอ ตรงนี้เหรอ หรือว่าตรงนู้น ก็คือคนเยอะมากนะทุกคนวันนี้แบบ คนเยอะมาก
คุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็คือนั่งพักอยู่นะ
ด้วยนะ
แบบเพื่อนไม่ไหวแล้ว
อิ่มกันหลายวันนะคะ อ่ะสำหรับ
เสียงมันดังว่าอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ
แนวไหนอินโต้หรืออะไรพี่อยากรู้อีกมีใครสะดวก
นี่นะคะเราก็มาเดิน แล้วก็เจอบูธที่ชื่ออะไรชื่อว่าปางเจอพี่ว่าปางที่บูธนะคะ วันนี้เราก็ได้เจอพี่พัชจิด้วย แล้วประเด็นคือได้ นี่ได้กาชาเป็นตัวนี้ชุดเดียวกันเลย ได้เจอพี่ตัวจริงน่ารักอ่ะ มางานระยะค่ะเจอพี่ น่ารักมากเลยอ่ะพี่ก็น่ารัก ตอนนี้นะคะก็คนแน่นมากเราก็จะกำลังจะไปหาน้ำกินนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3หรือเปล่า คือตอนนี้กำลังจะไปหาอะไรกินนะคะ เพราะว่าข้างบนมันร้อนเอ้ยไม่ข้างบนร้อนข้างบนคนมันเยอะมาก มีที่ถ่ายรูปอีกข้างนอกเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณชั้น น่าจะชั้น 4นะคะ หาอะไรกินก่อนนะ ค่ะบรรยากาศงานก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ก็คือมันก็สนุกดีแล้วก็ เราก็เสียตังค์ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าเราแบบเห็นอะไรแบบน่าซื้อคือมันความจริงอะจะซื้อเยอะกว่านี้อีกแต่แบบเข้าใจว่าไม่ค่อยจะมีตังค์แล้ว แต่ว่าแบบมันสนุกนะ คืออยากแบบไปซื้อของเยอะๆอะไรเงี้ย ซื้อเซกิพี่ๆอะไรเงี้ยที่แบบเราชอบอะไรเงี้ย แบบได้เจอเพื่อนๆที่คนรู้จักก็โอเคแล้ว บางคนก็ไม่รู้จักนะคะ แต่เขาก็มาถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยเพราะแบบมารินเต็มงานเลย คือมารินเยอะมาก คือไปใช่ป่ะมีแต่มาริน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 อย่างเงี้ย แต่ก็แบบมีคนมาที่เป็นมารินด้วยกันก็มาถ่ายรูปด้วยกันอะไรเงี้ย เพราะแบบเราเดินกัน3คน get ป่ะเป็นมารินคนละ ver ก็เดินด้วยกันคนก็แบบขอถ่ายรูปนะคะอะไรเงี้ย แต่เพื่อนฉันฮอตมาก คนถ่ายเยอะมากแบบ ปังเลิศ <laughs> ครั้งอะบางคนเราเขินอายเว้ยเราไม่กล้าเข้าไปถ่ายรูปด้วยเพราะแบบไม่รู้อะคือตอนนั้นมันมีแบบคนคนหนึ่งมันมีหลายคนแหละแต่แบบเราก็ไม่กล้าเข้าใจป่ะเหมือนเราแบบเฮ้ย แล้วคนมันเยอะ get ป่ะ แล้วมีคนหนึ่งที่คอสโกโจคือแบบสูงมากแล้วแบบโอ้คือแบบงานดีมากนี่แบบแจกไปถ่ายรูปด้วยแต่ก็ มัวเขินอายสรุปคือไม่ได้ถ่ายจ้า <laughs> เอาจริงแบบเห็นเขาหลายรอบมากถ้าแบบใครไปอาจจะเห็นก็ได้เพราะว่าเขาสูงๆอะไรเงี้ยอยากถ่ายรูปด้วยก็สนุกสนานกันไปนะคะ ถ้าใครที่ไปงานคอสแล้วเจอพลอยก็แบบทักกันได้นะ นี่ก็แบบอยากจะแบบถ่ายรูปกับทุกคนเลยอะไรอย่างงี้ มันเป็นงานที่แบบค่อนข้างดีสนุกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็งานหน้านะคะคอสกิพลอยก็ไปเหมือนกันค่ะ ซึ่งพลอยจะคอสตัวอะไรนั้นก็รอดูเลย <laughs> แต่เสียใจมากเลยแบบว่าไม่ได้เจอคนที่แบบรู้จักเยอะขนาดนั้น คือเจอแค่บางคน เพราะว่าเข้าใจป่ะในงานคนมันเยอะมาก เจอน้อยมาก คือแบบเราก็แบบเฮ้ยเห็นว่าคนนี้ไปคนนี้ไปคนนี้ที่เราจักไปอะไรเงี้ย แต่เราก็แบบไม่ได้ไปถ่ายรูปเพราะว่าแบบ มันหาไม่เจอทุกคน คือสามย่านมิตรทาวน์เป็นห้างใหญ่ get ป่ะแล้วแบบคนอยู่เยอะมากตอนไปอะ แต่ก็แบบสนุกดีนะ มันไม่อึดอัดเท่าไหร่ แต่คนก็มาเยอะอะไรเงี้ย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะแค่แบบให้ดูบรรยากาศงานคอสที่แบบพลอยไปมานะคะ งานมารุยะ 33 ที่ผ่านมานั่นเอง ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ พลอยก็จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะ เพราะว่าแบบช่วงนี้ไม่ค่อยว่างด้วยอะไรอย่างงี้ ไว้เจอกันใหม่นะ สูดดม <laughs> บ๊ายบาย